เพราะว่าไปมันก็ไม่กล้าโวยวายว่า ตั้ง มอง
เด็กดี เด็กดีนะเนี่ย เฉยเลย
เขาบอกคุณ ไม่ให้สารเอกก็ว่า
ไม่ใช่
ทุกวันก็ต้องย้อนกลับไปรับเขาถึงที่โน่น
ต้องส่งพ่อครับ
ไม่ใช่
คนอย่างนี้นะมันได้ใจเดี๋ยวมันไปยุ่งบ้าน
ดีลูกสวัสดี
มาเลย
เมื่อวานมาคนเดียว
ของเขาอ่ะของเอ๋เขา
มากับพวกเขาแหละ
นี่ของสองสาวเนี่ย
โอ้มา
ดูดูดูตัวสั่นเลยดูดูดิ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 
เราก็มีวางด้วย
เป็นหมอจุฬาหนูผ่าเลยวันเดียวหนูก็เดินได้แล้วอ่ะ
ไปเลยติ๊กติ๊กติ๊กแล้วมาติ๊กติ๊กติ๊ก
หมอบอกว่าเดิน
ลืมฉันเลยนะเว้ย
หนูจะกินเหรอลูก
ได้บอกเห็นบ่อยขวดนี้
ไม่
อันนี้พี่เอามาให้ใครเนี่ย
ไปนั่งตรงนู้นก็ได้
ตรงนี้ก็ได้
ช่วยดูคนแก่ดีกว่า
จอมเวทแก่แค่ไหนจอมเวท
กินนิดนึงเนี่ยได้
อันนี้ของแม่จวบ เห็นแล้วก็อิ่ม
ไม่เยอะไม่เหลือ
นี่ไง นี่เลยมาแล้วนี่
ตรงนี้เดี๋ยวต้องมีรถเข็นมาอยู่อย่างนี้นะ
ตักให้คุณยาย
ได้เลย เดี๋ยวไปอยาก
ได้
เราเว้นที่ไว้คุณยายล่ะ
หมายัง
กินอะไร
อยู่บนทางด่วนกำลังจะลง
โอ้ เราบอกมาบอกว่าเจ็บเจ็บปากเลยต้องฝาก
ไปงานกี่โมง
ไปค้างที่บ้านแม่ก่อน
แล้วเนี่ย
ตกลงว่าอยากมาแล้วเนี่ย
พี่พ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตาสวัสดีค่ะ
ดูหน้า
อันนี้
สวัสดี
นี่คือเชฟนะ
เอ้ยไอ้
สวัสดีครับ
เอ้ยเอ้ย
เขามองเห็น ไป
ให้เดี๋ยวจะลอง
ได้ไหมถ้าไม่ได้พี่จะไปจอดที่โน่นพี่บอก
ไปขึ้นไปบ้านไหนกัน
ไปก่อนหลังรุดไป รุดเหรอรุด
พี่เอ๋สั่งอะไรมาเปล่าเนี่ย โอเค
เอ๊ะพี่ไปจอด
เขาอยู่ พี่คะ
ไม่ได้
ต้องหลายคน
เออต้องรอมายก
ลงได้
เอ้า ไม่ไหวหรอก ให้ นี่ดีกว่าเพราะตอนขึ้นเนี่ยขึ้นบันไดยาก เอาเฮ้ยถ่ายรูปตา
ตาคุ้นๆเปล่าป้าย มาถ่ายรูปก่อน ป้ายตา
เจ้า
ไอจอมอยู่ข้างบน นี่ป้ายบนนี้ตา
สวยปะเนี่ย
เอาอย่างนี้ต้องรอคุณทรงเกียรติ
สวยไหม
มานะ
สวยไหม
ชี้ไปพร้อมกัน
ทำได้เปล่าเนี่ย สวยไหมมา
สวยไหมล่ะ
เด่นเลยนะ
โอ้โหวันนี้เสื้อใหม่ด้วยใช้ไม่เหมือนเดิม
เสื้อใหม่อ่ะ
อะไร อะไรนะ อะไรนะ
มาเลยรุดมาดิ
ไปรุดถ่ายเร็วเข้าไปเข้าไปเข้าไปเร็ว
มาเร็ว
เออ
สวยขอแรงหน่อย ขอแรงก่อน
ให้คนอยู่หน้ากี่หลังกี่
แม่เอาน้ำหน่อยเหรอ คนสำคัญเลยนะนั่นน่ะ
น้ำสวยมาทางนี้ เดี๋ยว ได้ไหม
มันจะขึ้นได้ไหม
ต้องถอยต้องถอยหลังนะเออ
เฮ้ยเดี๋ยวไหวเปล่า
ไหวไหวครับไม่มีปัญหา
แล้วเมื่อกี้แล้วเราจับตรงไหนวะ
พี่น้ำข้างหลังจากตรงไหนครับถ้ายกข้างหลัง
จับตรงนี้ได้
ต้องแบบทำนอนใช่ไหมล่ะ ถูกไหมหรือไง
นี่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ดีกว่า
มนอีกแล้ว
ผมว่า
ได้เลย
ไหวเปล่าน้ำไหวเปล่า
มันจะไม่มีพื้นที่ให้
พี่เอ๋ไหวหรือเปล่า
เดี๋ยวเราจะ
พี่เอ๋ไหวหรือเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมือติด
เดี๋ยวเรามาติด
โอ้ยไม่ไหวแล้วอ่ะ
ถอยก่อนไหมถอยก่อนไหม
ถอยก่อนไหม
ลงได้ลงได้ขึ้นเลยนะ
อ่ะขึ้นเลยนะ โอ้ยรุด
คันนี้มันหนักกว่าปะวะ
พักก่อนไหม
พักก่อนพักก่อนพ่อตาตาเอามือออก มือออก
มือค่ะ
เขาจะช่วย
พักก่อน
เรายกข้างหลังคนเดียวได้แล้วก็ข้างล่างอยู่
อ่ะรุด
อันนี้ดีกว่าเพราะข้างหลังหลายคนช่วยกันอ่ะ มันพื้นที่ไม่พอ แล้วมันจะชนกันเองมากกว่า
โอเค ข้างหน้าสองข้างหลังหนึ่ง
สวย
คอย support รุดไว้นิดนึงแล้วกันเผื่อแบบเออแขน
เออช่วยกันมาเลย
พร้อม
เดี๋ยวระวังขาติดขาไอ้ตรงนั้น ตรงนั้นติด
ตรงที่เราเดินอยู่เนี่ย
จับเอาเองได้ไหมจ๊ะเออ เอาขึ้นอันหนึ่งเออ เฮ้ย หลังระวังหลัง
นิดนึงขอโทษครับแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งยกนะรู้จับไม่ได้พื้นที่เลยโอเค โอเค ได้เลย
โอเค
เอาลงเอาลงโอเค
เก่งมากเลยรุ่นเนี่ย
สวัสดีครับ
มากแต่ไหวปะหลังพังปะ
ติดติด
โอเค
สวัสดีพี่บรรลือ
เออโอ้ย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาเลยขาวขึ้นตั้งเยอะเลย
บ๊ายบาย
ดู
สวัสดีครับ
จับมือหน่อยอย่าจับมือ
ไปนั่งตรงนี้เลย
เออเขาจะนั่งนี่ค่ะ
นั่งสลับสลับได้สลับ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 
โดนยองอ่ะไปจับ
เลย คน โยงโยง
ดื่มได้
โยง
คิดถึงคิดถึงจะพูดกับลูกๆบอกคิดถึงบรรลือจังเลย
เยอะเลย
มา แม่น้ำขันกำแพง
ต้องให้พวกนี้แปล วันอ่ะวันอ่ะ
ได้ไหมหนูบอกแล้วว่าขาต้องเอาขาไว้แบบนี้
ไอ้วัน
กานาจ่ายของพ่อเอาเก็บไปก่อนไม่ต้องลืม เอาเก็บไปก่อน
อะไรมันคืออะไรไม่ใช่ของตา เอาเบียร์ไหมเอาไวน์ หล่อจริงๆเสื้อก็สวย
เอาอะไร
น้ำยา
เออน้ำจีนน้ำยาด้วย
วันนี้แจกตังค์เขาด้วยนะ
เออ
เตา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 
วันถ้าเขามาอยู่บ้านวันแล้วบอกพี่เขาอยากกินห่อหมกอยากกินน้ำพริกอยากกินน้ำยา
มาแจกตังค์เท่าไหร่บอกไหนหมดที่แจกตังค์เท่าไหร่แจกตังค์คนไว้แจกเท่าไหร่ดี
เตรียมมาแล้ว
แจกเท่าไหร่ดี เอาแล้วเตรียมเหมือนเดิม
ตามตามข้าวตาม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 เปลี่ยน
อยากกินน้ำพริก
เขาบอกว่าพี่เขาจะซื้อห่อหมกมาให้เขาบอกว่ากลับมาบ้าน
ลูก
พี่แมวมีไปหาหมอที่เจ็บไม่รู้ขันเปล่านะเดี๋ยว
ช่วงนี้เป็นไรเดือนมกรานี้ยังไม่มี
ฉัน
ไม่ตายไป
บอกเนี่ยบอกเลย
ตายกันหมดแล้ว
พี่พงก็เพิ่งตายเลย พี่พงก็เพิ่งตาย
ได้ไหม อยู่ไม่เป็นเอาใหม่
อีกคนเมื่อไหร่กลับ
สมภพ
วัน
คนเหรอ
ก็เหลือที่
นี่ได้ใส่
เหลือสมพงษ์สมพงษ์สม
รองเท้าอยู่นี้ได้อะ
จวนแล้ว
ผิดรูผิดรูผิดรู
อะไรอ่ะ
หรือพี่อะไรพี่ยศ
หนาวหนาวมาก
ให้กันหลีแอร์ไหม
เปล่าเธอก็ได้อะ
ทางนู้นยิ้มไปทางนู้น
กล้องอยู่นู่นอะไร
เราต้องตั้ง
เก็บความป้าพอนี่
ไม่เป็นไรอ่ะแล้วพี่เก็บมาตรงนี้มา
เราขายไง น้ำพริกมะขาม น้ำพริกกะปิน้ำพริกมะดันอะไรเงี้ยที่
น้ำกำแพง เขาว่า เขียน แม่ แม่คุณรัก
นี่เมื่อก่อนที่ขายที่กรมอ่ะ ขายน้ำพริกมะม่วงน้ำพริกมะขามน้ำพริกมะดันน้ำพริกกะปิทีนี้เวลาเราพูดเนี่ย วันนี้ ปลาไหลวันนี้มีอะไรขาย
3-4
ขามดัน
ป่านนี้ยังไม่หมดสักแพ็คเลยยังไม่แพ็คนึงยังไม่หมดเลย
ไม่ได้ใช้เลย
ไล่
เขาบอกเขาจะอยากกินน้ำพริก
มันวางไว้ให้มันก็ไม่ยอมให้ใส่ไงโดนฟาดไปรู้กี่ที
หมูกับข้าว
แต่ตอนนี้มันไปข้างนอกแล้วไม่ได้ใช้
มะม่วง
มันเหมือนมันเป็นหมาลักษณะในกรง
ง่ายไม่ยาก
นี่ลูกนี่ แม่กับพี่ไหลไปนั่งเลยสิ
ได้นะ
ไม่เป็นไรครับ
โอ้แล้วก็เห็นหน้ากันสบายดีเนาะ
เดี๋ยวก็ใช้ไลน์
ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็คงจะแบบ โทรยังยากเลยเนาะ
หมูจะให้คุณมาลือโอ๊ยมาบ่อยแล้วบอกทางมา บอกทางเลย
อวยพร Happy New Year อวยพร วันปีใหม่
อยู่เลย
เขาจำบ้านมันได้นะพ่อ
เกียร์บอกผมเดินมายังเร็วกว่า
ถ้าอยู่แล้ว
สมัย
บอก
สมัยก่อน
ไม่พาไม่นั่งเขาท้ายมา
อยู่เนี่ย
มาตรงนู้นเข้าซอยไอ้ซอยนั้นไม่ใช่
อ๋อ พ่อใช่ไหม
นี่ไม่ใช่
อ๋อ
เกียร์งงเลยบอกโอ้โห
เดินมาเร็วกว่า
มาเร็วกว่า
ทำอะไรจ๊ะ เค้กใส่จานนี้ไหม ต้องใส่ไปเลย ไม่มีเราไม่ค่อยถนัดเดินมาไง
น้องกินนี้
เจ็บปวดขาด้วย
ได้
เขาก็นอนแล้วแบบพยาบาลแล้วก็แบบ
แวบ
แล้วเราเสียตังค์เลย
แบ่งกันกินคือแล้วเนี่ย ไอ้จอม
ไงจอมเหมือนตุ๊กตานะเหมือนตัวนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่ว่า
ผมไม่มีข้าว
เดี๋ยว
อย่าให้ไป
ดูก็เก็บไว้
เดี๋ยวก่อน
ไปหรอกคนเดียว
ใช้ไปหน่อย
หาย12 ล้านเลยนะพ่อมาหมดทุกอย่างเลยดูดิเห็นไหมนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็นกระเป๋ามันเยอะ
ก็โอเค
กระเป๋าเราเยอะเดี๋ยวก่อน
แต่จากวันที่28ก็โอเค วันนี้มันชนงาน
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
อ๋อแจก111เลยเหรอ แต่เดี๋ยวก่อน อ้าวงานนี้
เอาหาไม่เจอ
กระเป๋าเยอะ
ใจมันถูกแล้ว
แจกแจกเอาจะให้ใครอันไหนแจกเลย
ได้
ก็ดูเขาพกสิ
โอ้โห
6 ล้าน
เจ้าเจ้าเจ้า
เอาแจกอีกเอาแจกนู่นยังไม่หมดเลย
ไปรับไป
แจกทุกคนเลย
พี่เอ๋พี่เอ๋มาเข็นรถหน่อย อุ้ยขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเอา
รับรับรับ
แงงแงงแงงแง
แล้วแต่จะจับ
วันนี้ขอ6 ล้านนะครับ
โอ้ยแงงแงงแงง โอ้ยโทษ
แต่ขอ6 ล้านนะ
โอ้ย
นี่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 
คุณยายจวบด้วยคุณยายจวบด้วยคุณยายจวบ12 ล้านได้ไหมพ่อ
เท่านี้
นี่
เท่านี้
คุณยายไรคุณยายไร
อะไรอะไรตึงเลย
ไปละใบเดียว
คนละใบคนละใบ
คุณยายเอาใบไหนยิงใบไหนคืน
โอ้โห
เหลือใครรุ่นอันนั้นฝั่งนี้ฝั่งนี้ยังไม่หมด
มีอะไรหล่น
แปะอันนั้น
ยังไม่หมด
อยาก
รุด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 เดี๋ยวไม่ลืมชื่อรุดนี่นั่งอยู่ข้างๆ
แล้วแมวล่ะตามแต่จะให้ว่าจะให้ใครถูก
รุด
รุดมา
โอ้
โอเค
โอด้วยเออ
นู่นกับโอนู่นฝั่งนู้น
นี่ก่อนนี่ก่อนเอาได้แล้วมาทางนี้จ้ะ
ยังไง
เอ้า
ไม่ข้ามอีก
ไม่ใช่ใบของพี่
ที่หนึ่งเอามาแล้ว
เอ๊ะรอก่อน
โจ้เลยเอาเลย
เฮ้ยผิด
เออ
เฮ้ย84
ได้อันนึงให้ใคร
เกียรติก็เกียรติ
อันนึงให้ใคร
ให้เกียรติก็
ตา
อายุ
เหลืออีกอันนึงให้ใคร
อายุไข่
เอาลูกอ่ะลูกอ่ะคุณสมเกียรติคุณสมเกียรติไม่เป็นไรนี่มา
ไม่ให้หรอก
วันได้ยังวันยังไม่ได้เลยนี่เอามาให้วันนะเอามาให้วัน
หลังตก
ซื้อใหม่
อะไร
ให้วัน
นะติดตาม
เอาได้แล้วโอเคเอาให้วันไป
ได้แล้วไม่เป็นไร
นี่ไงนี่แหละคนสุดท้ายจะได้โชค
มองหามองหา
น้ำไอ้น้ำ
ไอ้น้ำโอ้
ได้ไปแล้ว
ยังเหลือไปใช่ไหมครับ
ไอ้น้ำไอ้น้ำ
ยังเหลือไปแกขอแล้ว
ให้ไอ้น้ำเหรออ่ะโอเคให้น้ำโอเคได้แล้ว
ขอบคุณค่ะ
ขอโชคเลย
ขอโชคดี
เฮงๆรวยๆครับ
นั่งก่อนนะอย่าเพิ่ง
ดีแล้วดีแล้วขอให้ถูก
ตา
ตาม
ไม่เอาสองตัวเอาหกตัว
เอาหกตัวเลย
เอาหกตัวรางวัลที่หนึ่ง
ซื้ออะไรดี เอาเลขอะไร
หาอะไรกัน
หมดแล้ว
หมดแล้ว
อยากให้ทั้งกระเป๋าเลยเหรอ
พูดตั้งแต่เมื่อเช้า
เลย
อ๋อคุณแกบ้านสีลมเขา
โอ้ยไปเที่ยวไม่มีเกี่ยง
เอ๊ะ
แต่พอลงแล้วจะนั่งหรือเปล่าไม่รู้แต่นั่งรถไม่กลัว
ไม่กลัววันนั้นก็ไปจันทร์
ไปเขาสุกินไปกลับยังเฉยเลย
ไปเขาสกิน
แล้วลงแล้วลงไม่เป็นไร
ฮะลงแล้วแล้วแต่ที่จะให้ความร่วมมือหรือเปล่าหรือ
ว่าอยากลงไหมแต่ถ้าให้นั่งอยู่บนรถนะพาไปไหนก็ไป
ลงแล้วก็จะบอกว่าจะกลับบ้านแล้วจะกลับบ้านแล้ว
ไปต้อง
โชคดีโชคดีสุขเกษมเป็นปีขอให้รวยขอให้รวย
แต่ก่อนอันนี้ต้องแม่หวยเลยเนี่ย
หนึ่งแกได้เลขอะไรมา
ก็น้าแดงเป็นเจ้ามือไงก็
แกได้เลขอะไรมา
ได้
ได้นี่
เขาหน้าชวนกันมาหน่อยนะ
ถ้าได้ยินมานะคุยไม่จบเลย
วันนี้ไม่มีใครได้พูดอ่ะ
เมื่อก่อนแกไม่พูดขนาดนั้นนะ
โอ้ยพูด
พี่หลีแกไม่ได้พูดมากขนาดนั้น
อะไรจะพูดไม่ทันเขาอะสิ
พูดมากโอ้เขาพูดมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเดี๋ยวนี้
นี่คนการันตีนี่คุณยายจวบฟังอย่างเดียว
ไม่เอ๋จำได้ เออแต่ต้องรอแกมาดีกว่า นั่งรถไปพัทยากันน่ะ แล้วแม่บอกว่าฉันฟังไม่ไหวขนาดแม่
ตั้งแต่กรุงเทพถึงพัทยาคุยไม่หยุด
ขนาดแม่ร้องเลยอ่ะปกติคุณบุญเรืองนี่ก็ไม่ธรรมดา
แม่บอกว่าฉันหลับตื่นขึ้นมายังพูดอยู่เลย
เขาส่งไลน์คุณยายทุกวันเลย
เพราะปกติ
คนเก่ง
เวลาก็ไปเที่ยว
เดี๋ยวไก่มีอีกโปรแกรมหนึ่ง
เดี๋ยวเราค่อยไปดูไฟกันนะ
ก็มีไฟอะไรบ้างมีไฟอะไร
ไฟที่หัวลำโพงไง
อย่างนี้ก็ได้
หมูเด้ง
หมูเด้ง
เหรอหมูเด้งพ่นไฟไง
อาจารย์
อืม
แนวนี้ไหมแนวนี้
ไหนตาจะนั่งตรงไหน
ตาก็นั่ง
นั่งตรงนี้แหละ
นั่งตรงกลางนี้
อันนี้ตรงนี้ก็ได้
แค่นี้แหละตามันจะได้ไม่ต้อง
ตรงนี้เลย
หน้าไปทางนี้
แนวนี้จะสะดวกกว่า
เราอยู่นี่
เอาล็อกแต่ไม่ดีอย่างเดียวล็อกสองชั้น
พี่นั่ง
นี่ไงแกยืนตรงนี้
ได้
เต้ผม
ไม่นั่งเฉยๆเลยค่ะ
นั่งได้เลยครับพี่
อ๋อนั่งอย่างนี้เลย
ตานั่งเป็นประธานอยู่นี่
อ่ะเอาหมาไปด้วย อ่ะเอาหมาให้ค่ะ
โอ้แล้วมีไฟ
สว่างนิดนึง
เอาด้วย
หมาด้วยไหม
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมันจะเล่น TikTok เหรอ
ไม่เปิดไฟให้มันจะได้สว่าง
นึกว่าเปิดไฟจะเล่น TikTok
อ๋อนี่แหละบ้านเขาโอ้โหที่นอนอย่างดีเลยนะ
ออกฟรีพี่พร
โอ้ยลากละพี่ต้องลากด้วย
มันนั่งอยู่
อะไร
นั่งอยู่นะ
เอาโทษโทษ
ถ่ายอยู่
เยอะกว่าตรงไหนอะคะถ่ายอ๋อพี่หันมาให้โดน
จะลวกไหมเอาผัด
กดดันมาก กดดันมาก
ทำปกติแบบอ๋อครับ
ตั้งกล้องแล้วไม่รู้ตรงไหนเลย
อันนี้เขาขายตั้งกล้องเลยนะ
ไม่ใช่อยู่ข้างหลังนะคะ
ยืนด้วย
อย่ามานั่ง
นั่งเข้ามาหน่อยลูกนั่งเข้ามาหน่อย
ไม่เพราะว่าเดี๋ยวบังเขาไม่เป็นไรค่ะ
ลุกมองก่อนเห็นเกียรติเห็นลุงเกียรติยัง
มามา
เอายัง
อืม
หนึ่งสองสาม
เย้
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 ถ่ายไปเรื่อยๆถ่ายไปเรื่อยๆไอ้พี่เย้
โอ้โหรัวรัวรัวโอเค
โอเค
เห็นคุณยายก็เห็นคุณยายนั่ง
ไปดูก่อนก็ได้ ไปดูก่อนก็ได้ก่อนที่จะ
ว่าไงเอ๊ะ
ยัง
สบายดี
เลยเข้าเลยเข้าเลย
รีบหายเร็วๆจะได้ไปเที่ยวกัน
สงสัยจะถูกลอตเตอรี่เนี่ยแกเขาให้โชค
เดี๋ยวโทร
เอาอยู่
ได้ไหมลูกโอเคนะเดี๋ยวขอตัวกลับก่อนครับ
โชคดีลูกค่ะ
ไปต่อ
ไปก่อนนะโชคดีงาน
โชคดีสามรอบ
แม่
คุณยายก็บอกคุณยายเอามา
ต่อ
หนูเอาวางตรงนู้น
ได้ครับ
ของน้าเอ๋
เลยอ่ะ
เออ
ได้เสื้อของ
เอาไปเถอะเอามาแล้วคุณยายไหนๆก็ไหน
พอดีเลยเนี่ย ฮะ
ดีเลยน้าไก่ท่าทางจะชอบสีสด
เออ
ใช่
แล้วไก่ชอบอยู่
ใช่
ไม่ชอบสี
อันนี้ของคุณเอง
ไม่ชอบสีแบบว่าซีด
ตุ่น
ครับเอาเลยครับ
ใส่สีแดงมานะคุณยายไทยไม่แดง
บ้านเอ๋
บ้านเอ๋
สีแบบว่าตุ่น
เดี๋ยวน้าไก่อ่ะน้าไก่ต้องไปเอารถมาเลยแล้วคุณยายรออยู่
โอเคโอเค
นี่โชคดีกันกลับบ้านแล้วนะ
โอเค
บ้านอยู่นี่บ้านแล้วเหรอบ้านอยู่นี่
บ้านเขาอยู่นี่
นั่นเลยครับไปกลับกันนะ
โอเคโอเค
ดีครับ
พ่อเป็นป่ะ
ฮะ
ใช่ค่ะเป็นแล้วค่ะ
อันนั้นไอ้กับ
เฮ้ยใจรอขับรถมารับนี่นะ
เกียรติ แต่ว่าเกียรติ
เดี๋ยวคุณยายค่อยลงไปอีก5 นาที
เกียรตินะเดี๋ยวไปดูหมอเด้งเขาก่อน
หมอเด้งหมูเด้งหมูเด้งยาย
แล้วเดี๋ยว
อะไรหมูเด้งหมูเด้ง
อันนั้นน่ะแล้วเดี๋ยวจะเอามานอนที่บ้านมา
ใช่
นั่นนอนอยู่คนเดียว
ใช่ใช่
จะได้คุยกันเมื่อก่อนเนี่ยมานอนกับแม่นะคุณยายคุยกัน
น้าไก่ไปเอารถมาเดี๋ยวค่อยลงแต่พี่เกียรติจะลงไปส่งคุณยาย
สาธุค่ะ
ตรงนามสกุลตรงป้ายปะ
อ๋อสกุลใช่ใช่ใช่
สีสวย
แล้ว
ตารอก่อน
ตาไม่เป็นไรตาย
กขึ้นเอา
ยังไม่กลับ
ยังไม่กลับ
มาบอกว่าอะไร อีอยู่ตรงจักกะลังแอะอ้วนไอ้ไม่ใช่อ้วนอยู่ตรงจักกะลังแอะอีใช่ป่ะจักกะลังแอะอี
อันนี้เป็นไงสบายดีนะ
สบายดี
ไปลงไปเอาของ
เอาอะไรดีของเอไปกินนะ
นี่ลูกนะ
โอเคนั่นแหละ ดีมาก ดีมาก โอเคดีมากอีกนั่นแหละพี่เกียรติเปลี่ยนท่าได้แล้ว นั่นแหละแล้วค่อยไปเลือกหลายๆวันทำอย่างนี้ดีว่ะเหมือน
ไม่ได้
ตาเป็นอะไรน่ะเขายิ่งเอาไอ้ชี้ในกระป๋องโกแก่
อ๋อเป็นเขา
โกแก่
นี่ไง
เอาอันไหน
เอาไปทั้งสองอันเลยกระเป๋าใส่
ทำไม
แล้วเขาชอบ
อันนี้ดูดีกว่า
ไม่เขาบอกว่าแสงเข้าตาเขาเขาจะต้องใส่แว่นดำ
อันนี้ดีกว่าอันนี้กว่า
เพราะพี่ต้องจัดให้ทุกปีอ่ะ
ได้
นี่ใครว่างก็มา
ได้ค่ะ
เออ
จะบอกอาจารย์ไป
เดี๋ยวโทรมาบอกอีกที
ได้แก
คิดว่าวันที่13มันง่าย
เหมือนเดิมอ่ะพ่อ13ไป
คุณยาย
ไป
ๆคิดว่าวันที่ 13อ่ะ
คุณยายยิ้มละมุนเชียว
ไปแล้วเร็วรีบเดิน
อย่าบอกนะว่าของคุณยายขวดนึงอันนี้ของใครอ่ะ
เอาของชอบมาให้กินนะ
แกง
แล้วมาไข่
ก็รู้แล้ว
เอาพรุ่งนี้ยืนก่อนเลยนะเริ่มจากพรุ่งนี้ยืนนะยืนนะ
ไปหาหมอนะ
สวัสดีค่ะ
มีเวลาไปป่ะไม่รู้ต้องถามลูก
กันนะไข่
ก็ต้องให้เขาพาไปอ่ะเออ
ปีนไปแล้ว
วันนี้จะ
เพราะว่า
เออสวัสดีเกียรติ
มันเราทรมาน
สวัสดีค่ะ
ดีจ้า
พี่เน่งเอาส้มไปกินแล้ว
ได้หมอดีแล้วต้องรีบไปเออ
อะไร
ไปแล้วนะ
นี่เอ๋ใจนี่
เดี๋ยวมีกล้วยตาก
ช่วยไปส่งแกหน่อยลูก
เขาไปอยู่กับเธอไม่เป็นไรเนาะ
เออหมูเบอร์พี่เหน่ง
แสดงว่าเบอร์ใหม่เราไม่เคยมีเลย
มีพ่อ
เอาพี่จับไม่ใช่เหรอ
ไม่จับ
โอ้ยมีแต่ชื่อ มีแต่ชื่อแต่เลขไม่เห็น
ไม่ต้องห่วง
ก็บอกว่าเขาบอกพี่ต้องขึ้นชั้นสองนะแมวบอกเป็น
ไม่ต้องได้
กลุ่มเนี้ยป้าหลาคือพี่สาวพ่อใช่ไหมเขามีลูกสามคน มีพี่อีฟเนี่ยคนโตพี่ตุ้มแล้วก็ลุงเหน่ง
อ๋อสามพี่น้อง
เออตุ้มตายไปแล้ว
กินไหมให้พรเยอะขนาดนี้ไม่มีคนอยู่แล้วให้ได้เยอะ
พอแล้วพอแล้วลูกพอแล้วแค่นี้หนูจะได้เก็บไว้ใช้บ้างโอ้โห
ยิ่งให้ก็ยิ่งได้
ใช่ใช่ใช่ยิ่งให้
ให้นิดหน่อยนะ ไม่ได้ให้เยอะ
นานๆเจอกันทีค่ะ
ตาให้ตั้ง6 ล้าน
โอ้ยเรา
ยิ่งให้ก็ยิ่งได้นะลูกนะ
เอาเอาไม่ได้ลูกอิจฉาอิจฉาอิจฉา
ใส่เข้าไป
แข็งแรงนะคะ
ให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะลูกนะทั้งกิจการงานเจริญรุ่งเรืองลูกอายุมั่นขวัญยืน ให้รวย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 
สาธุ
ให้อย่าจนรวยรวยรวยทุกคน
โอเคค่ะ6 ล้าน6 ล้านเออ12 ล้าน
เอาลอตเตอรี่ได้ไปยัง
เขาให้หลานให้หลาน
ของ
หลานก็เหมือนแม่แหละ
ของยายก็ของน้าลายก็ให้น้าจูบไปให้น้าจูบไป
อ้าวเหรอ
อ๋อ
ให้แกมั่ง
อันนี้มันอยู่ที่บุคคลให้แกอาจจะไม่ถูก แต่ว่าอยู่ที่อะไรก็อาจจะถูก
คืออย่างนี้น้าลายได้88ใช่ไหม
ก็สลับกันสิก็แลกกันสิ
ไม่มาให้คืออยากทีนี้แกบอกแกอยากจะซื้อ88เข้าใจป่ะ
อ๋อ
แกพูดตั้ง
แกดูมาก่อนแล้ว
ทีนี้พอดีคุณมาลือให้ลอตเตอรี่มา แล้วมันมี88แกให้น้าลายไงล่ะน้าลายหยิบ88แกบอกอุ้ยอยากได้เลยบอกไอ้อย่างนั้นเอาไปเลยแล้วจุดให้
น่ารักที่สุดเนี่ยได้แล้วเขามาแบ่งเองแหละมันรู้กลัว
เออใช่ เราก็เลยอ้าวพอดีน้าจวบเคยพูดตอนมาเนี่ยนะ บอกอยากซื้อลอตเตอรี่88ก็พอดีอ่ะนั่นไงให้แกเลย
อันนี้ระดับเล็ก
อะไรไปนั่งรอตรงนู้นก่อน
รถเข้ามาแล้วนี่
ไม่นั่งรอตรงฟุตบาทนี่
ในบ้านเอาไอ้ รถเข็นกันเก่าเข้า
ลงนี่เลยน้ำแก๊กเดียว
ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้
เอาน้ำ
ถอยได้เหรอ
น้ำมือโปร เอาเดี๋ยวพี่
คอยประคองไว้หน่อยแล้วกัน รุดรุด
อ่ะตาระวังนะอ่ะไปแล้ว เออ เนี่ย บอกแล้วว่าให้เดินเองเองเดินเองค่ะ
ลงนะลงตึ้ง
เออ ถ้าเดินเอง
เดี๋ยวเปลี่ยนรองเท้าก่อน
อ่ะเปลี่ยนรองเท้าเรา
มา
เดี๋ยวรองเท้าตาอยู่ไหน
เดี๋ยวเราเข้าให้เรียบร้อย See you high five high five high five กับตาหน่อย
เขาไม่ได้เขาไม่ได้
ไม่เออไม่ได้นะ
อ๋อมีแผลมีแผล
เจ็บขาถ้าอย่างนั้นแต่มันยังไม่ ตอนขึ้นรถจะร่วงป่ะ
เอามาแล้วนี่
ใส่ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ
ขั้นยาวหน่อยนะคะ
อย่าลืมอย่าลืม